ออนี่ไงไอเรื่องเรื่องแลนโดออสการ์ team order พี่
ทำไมอ่ะ
ก็ออสการ์มันเข้า pit ก่อนใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไป แล้วแลนโดมาเข้า แล้วทีนี้ pit stop มันช้า แล้วพอแลนโดออกปุ๊บ แล้วเหมือนจริงๆอันดับจริงๆอะมันควรจะเป็นแลนโดที่นำออสการ์อยู่ แต่พอ pit stop มันช้าเนี่ย ทีมมันก็เลย call ว่า เฮ้ย คืนอันดับ ออสการ์ไม่ก็เฮียอะไรเนี่ย
อ่าอ่าอ่ามีงี้ด้วยเหรอวะ
เอออะไรวะเอออ่ะสุดท้ายก็อ่ะตามตาม team order ก็ก็คืนอันดับให้แลนโดไป แล้วเหมือนเขาก็อ่าไอไอฝั่งฝั่ง Red Bull ก็วอลไปหาแม็กซ์เฮ้ยแม็กมึงรู้ปะเนี่ยว่าว่าออสการ์กับแลนโดมันสลับกับตำแหน่งกันนะแม็กมันก็บอกฮะ แค่เพราะว่ามันเข้า pit ช้าเนี่ยนะ
<laughs>
แล้วไอ้เฮียทีม Red Bull ก็บอกเออมึงอย่าไปยุ่งเรื่องของมันเลยมึงโฟกัส
อ่ะมึงขับไป
มึงขับไป ถ้าผมเป็นแม็กผมก็จะคิดในใจ แล้วมึงบอกกูทำเฮียอะไร
เออนั่นเดี๋ยวเฮีย
ไอ้เหี้ยแล้วพอกูพูดมึงก็บอกว่าเออมึง
ขับไปขับไป
แบบ it's not your business มันใช้คำนี้เลยนะเว้ย
อ่าอ่า
not our business ไอ้เหี้ยแล้วมึงบอกกูทำไม
เออ info นี้นี่ไม่ต้องให้ก็ได้
เออ เออ ใช่พอกูให้ความเห็นปุ๊บมึงก็เอา
นะ
not our business ไอ้เหี้ย